The best of the best ในมุมมองของ British Education คืออะไรนะครับ จากความเชื่อของ British Education ที่ว่าเขาใช้ knowledge เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆ อย่างให้กับเด็ก แล้วก็มีความเชื่อว่าการ training skill ทุกๆ อย่างให้กับคนคนหนึ่ง เพื่อจะขึ้นไปสู่ level สูงสุดได้ จะต้อง training ผ่านสิ่งที่คนคนนั้น born to be จริงๆ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเขาเนี่ยมีประโยคหลักๆ ในการใช้ออกแบบหลักสูตรอยู่ สอง ประโยคนะครับ ประโยคแรกคือบอกว่า the best of study is self study นะครับ และประโยคที่สองก็บอกว่า the best of the best is study yourself นะครับ ในคลิปนี้เรามาโฟกัสในขั้นตอนของการ study yourself หรือการค้นหาการค้นพบตัวเองให้เจอนะครับ ปกติใน Year แปด เทอมสามเนี่ย กลุ่ม Top School จะเริ่มทำ Careertest อย่างจริงจังกับเด็กแล้วนะครับ ใน Careertest ก็จะให้ผลออกมาเป็น Career ประมาณ เก้าถึงสิบ Career ที่ซุสกับเด็กคนนี้จริงๆนะครับ ใน Year เก้า กับ Year สิบ เด็กเลือกเรียน IGCSE เก้าถึงสิบ subject ที่ cover career ทั้งหมด เด็กจะเริ่มอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ career ต่างๆ ที่มีความเป็นไปได้ของตัวเอง เด็กจะเริ่ม study เรื่องของ career ที่ตัวเองสนใจอย่างจริงๆ จังๆ นะครับ <coughs> การทำตรงนี้ครับ มันเริ่มเตรียมหลักฐาน เริ่มเตรียม evidence เพื่อใส่ใน personal statement แล้วครับ เพราะว่าใน year สิบเอ็ด เทอมหนึ่ง เด็กๆ จะเริ่มสมัครเพื่อ join Summer Camp ตอนจบ year สิบเอ็ด ขึ้น สิบสอง แล้วการสมัครเข้า join Summer Camp ของ Top University อย่างเช่น Oxford Cambridge หรือ Imperial นะครับ เด็กจะต้องใช้ personal statement ซึ่งใน personal statement จะต้องเริ่มโชว์ evidence แล้ว ว่าเด็กคนนี้ได้ศึกษาได้รู้ ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนจบ year สิบเอ็ด นะครับ <coughs> เด็กจะต้อง final แล้วว่า สองถึงสาม career ที่ตัวเองสนใจจริงๆ คืออะไรนะครับ เด็กจะเริ่มทำ work experience หลังจากจบ year สิบเอ็ด นะครับ แล้วเด็กจะไป join summer camp นะครับ ในขั้นตอนของการ work experience นะครับ เด็กจะ join work experience ประมาณ สองถึงสาม career ก่อน ยกตัวอย่างนะครับ สมมติเด็กคนนี้ก้ำกึ่งระหว่าง economic engineer แล้วก็ pure mathematics เขาก็อาจจะทำ work experience ทั้ง economic ทั้ง engineer แล้วก็ mathematics นะครับ จากนั้นเมื่อขึ้น Year สิบสอง เขาต้อง final แล้ว <coughs> ว่าเขาจะเป็น Economics หรือเป็น Engineer หรือจะเรียนเป็น Scientist ที่เป็น Pure Mathematics นะครับ สมมุติว่าเขา final แล้วว่าเป็น Engineer Year สิบสอง ทั้งปีนะครับ เด็กจะ develop personal statement เพื่อจะ complete ให้ได้ว่าถ้าเขาจะได้เป็น Engineer มี evidence อะไรบ้างที่ prove ให้ University เห็นว่าเขา born to be ในสิ่งนี้จริง ๆ แล้วเขามี target ที่จะ success ในสิ่งนี้จริง ๆ นะครับ <coughs> อันที่สองคือเด็กจะต้องเริ่ม develop reference ร่วมกับคุณครูในโรงเรียน ในกลุ่ม Top School นะครับ เด็กกับคุณครูจะทำ reference ร่วมกัน ตั้งแต่ year สิบสอง เทอมหนึ่งนะครับ <coughs> year สิบสอง เด็กจะเริ่ม reading book ที่เกี่ยวข้องกับ career ลึกเข้าไปลึกเข้าไปนะครับ จบ year สิบสอง ขึ้น year สิบสาม เด็กจะทำ work experience อีก สอง ที่ ที่เป็น specific ใน career ที่เขาตัดสินใจเลือกนะครับ เด็กอาจจะไป join course หรือ summer camp เพิ่มขึ้น เพื่อสะสม evidence เพื่อจะ complete personal statement แล้วก็ reference นะครับ year สิบสาม เทอมหนึ่ง เด็กก็จะยื่น University นะครับ โดยยื่นผ่าน UCAS นะครับ เลือก หนึ่ง สาขา ห้า University นะครับ สิ่งที่ Top University เขามองหาก็คือเด็ก Born to be จริง ๆ และ evidence ทั้งหมดที่เขียนมาใน personal statement support ว่าเด็กคนนี้สุดจริง ๆ ที่เขาจะรับเข้ามาเรียนในสาขานั้นๆ University คาดหวังว่าเขาจะสามารถ develop skill ทุกด้านของเด็กคนนั้น ให้ขึ้นไปถึงเลเวลสูงสุดของความเป็นไปได้นะครับ <coughs> บทสรุปของทั้งหมดเลยก็คือ the best study is self study learning skill เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ the best of the best is study yourself เด็กจะต้องหาให้เจอว่าสิ่งที่เขาเก่งสุด รักสุด ชอบสุด ถนัดสุด มีความสุขที่สุด แล้วทำได้ดีที่สุดคืออะไร ซึ่งถ้าสองประโยคนี้เด็กทำได้ถูกต้องครบถ้วน สมบูรณ์ การเรียนหนังสือเพื่อจะ training ไปถึงเลเวลสูงสุดของ skill ทุกๆด้าน ก็จะเป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปได้อย่างมีความสุข